การปฏิบัติตนเมื่อฝนตก เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่ช่วยป้องกันน้ำฝนไม่ให้โดนตัวของเรา อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 ร่มกันฝน ปัจจุบันมีร่มให้เลือกมากมายเลยครับ มีทั้งร่มขนาดเล็ก ร่มขนาดใหญ่ ข้อดีของร่มก็คือ ร่มหนึ่งคันสามารถอยู่ในร่มสองคนก็ได้ครับ และนอกจากจะช่วยกันฝนแล้ว ถ้าแดดแรงมากๆ ร่มก็ยังช่วยกันแดดได้ด้วยนะครับ หมวกกันฝน ศีรษะถือเป็นส่วนที่บอบบางมากที่สุดของร่างกาย แม้ว่าฝนจะตกเบาๆ ถ้าศีรษะชื้นก็อาจจะทำให้เป็นไข้หวัดได้ หมวกสีชมพูของผมใบใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ เสื้อกันฝน อุปกรณ์เสื้อกันฝนประกอบด้วยส่วนหมวกและส่วนที่คลุมลำตัว คลุมลำตัวยาวไปจนถึงปลายแขนและปลายเท้า แบบนี้ช่วยป้องกันน้ำฝนได้เป็นอย่างดีเลยครับ ทำให้เวลาที่เราเดิน หรือว่าเราทำกิจกรรมต่างๆ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากครับ แล้วถ้าฝนตกหนักมากๆ จนฟ้าแลบฟ้าผ่า เราจะทำยังไงกันดีคะ หนูนิดคิดว่าถ้าฝนตกหนักมากๆ เราจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ซึ่งพื้นที่ที่ปลอดภัยก็คือในบริเวณตัวอาคารต่างๆ เช่น บ้าน วัด โรงเรียน หรือว่าห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วที่บ้านของเพื่อนๆ มีอุปกรณ์กันฝนอะไรกันบ้างครับ กิจกรรมท้ายคลิปวันนี้ เราจะมาหัดวาดรูปร่มกันนะครับ ลากเส้นตรง ลากเส้นโค้งค่ะ โค้งขึ้นแล้วก็โค้งลง วาดสี่เหลี่ยม ต่อไปเราจะวาดร่มจริงๆแล้วนะคะ ให้โค้งอันใหญ่ๆขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็มาทำโค้งเล็กๆที่ด้านล่าง ต่อไปทำด้ามจับ ลากลงมา เลี้ยว แล้วก็ลากขึ้น ทำลวดลายของร่มอย่างอิสระได้เลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จให้นักเรียนระบายสีนะคะ พยายามระบายสีอย่าให้ออกนอกเส้นนะ เท่านี้ร่มของเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ